พวกเราถือว่าเป็นฮีโร่นะ สามารถเอาตัวเองกลับมาได้ บางคนเนี่ยอยู่ในจุด point of no return ผิดพลาดแล้ว กลับมาได้ละ เลยจุดจุดหนึ่งไปแล้ว ขับรถหน่อย 120 ว้าว ปุ้งไปหลังว่า ปิ๊กมาได้แล้วแม่ จุดจุดนั้นจะทำให้เราทั้งเสียเวลา เสียโอกาส แล้วก็เสียคนที่เรารัก จุดนั้นนะ ถ้าไปถึงจุดนั้นนะ มาได้แล้ว อ่ะ พบกันที่คำถามพระอาจารย์ อะไรเอ่ยคือ กุญแจสู่ความสำเร็จ มันเป็นอย่างนี้ง่ายมาก ใครรู้คุณค่าตัวนี้เนี่ย นำพาตัวเก่าไปถึงความสำเร็จได้ทุกคน อีแม่ตอบ อีแม่งงว่ะ จะได้ยินกูตอบ อย่างกระตุกนี่เนาะ โอ้โห โอ้ไปแล้ว อะไรคือกุญแจครับ ใครตอบถูกเอาไปเลยครับ โน้ตบุ๊กของเดอะทับ เดอะท่านาวินครับ ยกไปเลย
ถามผมได้ยังอาจารย์
อ่ะ เพื่อการประหยัดเวลาครับผม ตอนนี้จะบ่ายโมงครึ่งแล้ว พระอาจารย์ลองสำรวจดูแล้ว ตั้งแต่ซุปเปอร์สตาร์ นี่ รู้จักซุปเปอร์สตาร์ก่อ ยกตัวอย่างก่อน อาจารย์ไง นี่ซุปเปอร์สตาร์ คนกับไมค์เนี่ยหล่อที่สุด จะบอก ตั้งแต่ซุปเปอร์สตาร์เนี่ยลูก ยันยามเฝ้าโรงงานยาสูบแม่มาลัยนี่ สูบบุหรี่วันค่ำวันค่ำ บุหรี่กิโย โรงงานยาสูบลูก ตราแมวรอบบ่วง นี่นะ กุญแจแห่งความสำเร็จ ก็คือ แทนแทน ท่านที่พัฒนามา 2 วัน ผมเคยได้ยินหรอ แทนแทนด้วยหรอ ได้ยินกับลูกกับนั่ง กับพุทโธอย่างเดียว อันนี้เป็นธรรมะเฮฮาหน่อย วัยรุ่นนะ กุญแจแห่งความสำเร็จ ก็คือ the times the time แปลว่า นี่ the time แปลว่าเวลา พระอาจารย์ก็งงว่า ไอ้อย่างเวลาคือกุญแจแห่งความสำเร็จ ถ้าเราเป็นคนที่ชาญฉลาด เราจะรักษาเวลาให้มีประโยชน์ได้ดี แม่ว่าถูกอ่ะ เอาอายุปูนนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรารักษาไม่ได้ สตางค์ฮักษาได้ บ้านฮักษาได้ เสื้อผ้าฮักษาได้ บางเตื้อเปื้อนยืมไปใส่ก็มี แต่สิ่งหนึ่งที่คนในโลกอะรักษาไม่ได้ลูก คือเวลา ลูกเจื้อก่อ เจื้อก่อ ถ้าเจื้อก่อ อีแม่เขาเถอะ ไปที่ขั้น ยิ้มมากำอย่าง ผมนี่นะ สัก 30 นี่มีละเนาะ เริ่มมาละ บางเตื้อหันอี่ป้าต๋ามบ้านอายุ 50-60 ย้อมผมสีชมพู มันบ่ใจ้งามนะลูก มันเอาปิดหงอก หงอกมันขึ้นจริงๆ แม่เนาะ สิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้จักรักษาเลยคือเวลา แล้วใครรักษาได้เนี่ยจะประสบความสำเร็จ อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ รู้จักก่อ อั้ม พัชราภา ดาราซุปเปอร์สตาร์แม่ญิงอันดับ 1 ของเมืองไทย เป็นดาราที่ไม่ใช่ตรงเวลานะ ตะกี้พระอาจารย์ยังมาเลทเลย โอ้ พระนาวินหัวเราะอย่าง อั้ม พัชราภาเนี่ยเป็นดาราที่ทำงานวงการบันเทิงไม่ต่ำกว่า 20 ปี แล้วเป็นนางเอกตลอดกาล เขาไปถามอั้ม พัชราภาว่าทำไมอั้ม พัชราภาประสบความสำเร็จ คำตอบไม่ใช่เป็นดาราที่ทำงานตรงเวลานะ เป็นดาราที่ทำงานก่อนเวลา เปิ้นนัดบ่ายโมงมาเตี้ยง อย่างพระอาจารย์นะ เป็นซุปเปอร์สตาร์ที่นะ นัดบ่ายโมงเนี่ยนะ มาบ่ายโมง 10 เนี่ย ดูแล้วอนาคตน่าจะรุ่งริ่ง สิ่งหนึ่งที่เราต้องรักษาให้ได้คือเวลา วันนี้หลายคนกลับมาเรียน หลายคนกลับมาเริ่มต้นใหม่ แม่ ละอ่อนบางคนมีปัญหา ปัญหาแต่ละคนสั้นยาวไม่เท่ากัน นั่นคือปัญหานะ ปัญหาแต่ละคนแม่ มันสั้นยาวเท่ากัน มันวัดขนาดไม่ได้ มันแตกต่างกัน หัวเราะลูก ลักษณะมันเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราเสียไปแล้วคืออะไร คือเวลา ผมอู้สดไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้ เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ได้นะ เฮาประสบความสำเร็จไปได้นะ เฮาก็ต้องปิ๊กไปอยู่จุดเดิมอะ เหมือนเปิ้นย้อนเวลา แล้วก็กลับไปเฮียนใหม่ พระอาจารย์เหมือนกั๋น อี่แม่ สมัยก่อนเฮาฮ้ายขนาดเน่อ ผ่อจากหน้าน่าจะฮู้ ถ้ามีหนวดหน้อยเป๋นโจรใต้อะนะ ผมเป๋นลูกครึ่งครับ ป้อผมเป๋นคนเชียงราย แม่ผมเป๋นคนปัตตานี ลูกครึ่งเหนือใต้ เหนือก็มี ใต้ก็มี เป็นคนที่รักเพื่อนมาก จนลืมรักตัวเอง จนทำให้ผมเนี่ยประสบปัญหาจบแค่ ม.2 กึ่ง เนี่ย ม.2 ครึ่ง
2.5 นะ
2.5 ผมเฮียนบ่จบ เพราะผมตามใจเพื่อน มันเสียดายอย่างหนึ่งว่ามนุษย์เทวดาเนี่ยสร้างตาให้มนุษย์ ต๋าเฮาไว้นะ ทำให้เรามองแค่ข้างหน้า แต่ลืมสร้างต๋าหลัง เฮามองบ่หันข้างหลัง เฮาก็เลยพลาดไง พระอาจารย์เรียนจบแค่ ม.2 ครึ่ง แล้วมีใจ๋ใค่เฮียนต่อ เรื่องนี้แม่ ไก่ตุ๊ลุงมี 80 ตั๋ว ด้วยความตี้อยู่วัดบ่ดาย อยู่ไปอยู่มาไก่ตุ๊ลุงเหลือแค่ 18 ตั๋ว
หายไปไหนอาจารย์
อยู่ในท้องครับผม
อ้าว
หายไปอย่างลึกลับ จนผมใช้ชีวิตอยู่จุดหนึ่ง แล้วไปเจอเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกัน ไปปะใส่เพื่อนตี้รุ่นเดียวกั๋นตี้เฮียนด้วยกั๋น ปรากฏว่าเพื่อนใส่ชุดโปลิมาพ่อง ใส่ชุดเทคนิคมาพ่อง อย่างคนใส่กระโปรงมาพ่อง เป๋นมาจายใส่กระโปรงมาพ่อง ค้นพบตัวเอง บางคนก็มาปุ๊บมาอวดว่าเฮียนต่อจั๊นหั้นจั๊นนี่ พระอาจารย์เห็นปุ๊บ แล้วเอามาคิดถึงตัวเอง ว่าตอนนี้เราฮาเนี่ยอยู่จุดไหน กึ๊ดเถิงตั๋วเก่าแม่ เอ็นดูบ่ กึ๊ดเถิงตั๋วเก่า
เดี๋ยวไม่ร้องนะ เดี๋ยวไม่ร้อง
ผมไม่ได้เรียน ผมแป๋งหน้าง่าว หลับตี 2 ลูก บางคืนนี่หลับตี 5 ก็หัวก็หมุนไก่ หมุนไก่ตุ๊ลุง หมุนอยู่หั้นละ ใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์มากและไร้สาระมาก ตื่นบ่าย 2 หลับตี 2 นี่แม่ ถ้าเป๋นอยู่ต๋ามบ้านนี่ผมเนี่ยโดนไล่หำออกบ้านหมด จนมาถึงจุดนึ่งอะ มาเจอเพื่อน แล้วก็ถามตั๋วเก่าว่า เฮากำลังอยู่จุดไหนบนถนนเส้นนี้ ถนนลาดยางเนี่ย เปิ้นลาดยางอย่างเดียว เขาเรียกว่าถนนแห่งความสำเร็จ เปิ้นลาดหื้อเฮาเรียบร้อยแล้ว เปิ้นมีปลายทาง เฮาเห็นแล้วว่า ถ้าเราขับรถคันนี้ เฮาไปต๋ามถนนติ๊กๆ อะ ปลายทางมันคืออย่างเฮาหันแล้ว แต่ต๋อนนี้เฮาถามว่า เรากำลังอยู่จุดไหนของถนนเส้นนี้ เฮากำลังเข้าป่าโขว่ะ ไอ้อย่างว่าบ่อนมุงบ่อนไก่ ห้วยกุ๊กกั๊ก บ่เข้าลึกเข้าลึกกันว่า แล้วเฮาถามตั๋วเก่าว่า เฮาจะเข้าลึกเข้าลึกจะอี้ไปหาเมินก่อ GPS ปาไปเลย GPS ลวนปาเข้าไปเลยลูก ในระหว่างตี้เฮาท่านทั้งหลายก่ำลังเข้าป่าโขอะลูก เฮาบ่พลาดติดข้อ เฮาบ่พลาดโดนหางเลข แข้งบ่หัก ขาบ่ห้าง ต๋าบ่สด ฮูดังบ่เบ้ว เราใช้อะไรเป็นตัวช่วย ในระหว่างเข้าป่าโขอะ บางคนตั้งแต่บุหรี่เนาะ สูบบุหรี่เข้าจมูก ออกหู สูบบุหลำเข้าจะหม่ำ ออก สูบบุหรี่เข้าจะหมี เออ อันนี้มีมุกไปนะแม่เนอะ แม่ฉันไปขึ้นนักเลย มันจะอัพเลเวลสมัยก่อนนะ สมัยนี้บ่มี จากบุหรี่แม่ มันจะอัพเลเวลเป๋นกัญชา จากกัญชาจะเป๋นกาว กาวเป๋นทินเนอร์ กาวกับทินเนอร์นี่ว่าหนักแล้วนะ พระอาจารย์เคยเจอหนักกว่าหั้น ดมแก๊ปอะ คุณครูเคยปะกับดมแก๊ป แล้วเอาซุกฮูดังว่ะ แล้วมันว่าใด ลองผ่อเน่อ รับรองสุดตอก มันก็เอาแก๊สเนี่ย แก๊สตี้เฮาเอาเยียะของกิ๋นน่ะ ตั้งฮูดัง ใส่เข้าไป เอาจ๋นมันเหลือก ต๋ามันเหลือกขึ้นเนี่ย แล้วก็ผ่อ ต๋อนตี้มันผ่อออกมาน่ะ แค่ไปปั๊ดเข้าไฟโลด แค่ไหน ขนาดตุ๊ปี้ก่ำลังอู้อยู่เนี่ย เดี๋ยวเปิ้นหื้อย้างแล้วว่ะ เปิ้นหื้อย้างแล้ว เพราะเดี๋ยวเราจะได้แบ่งกลุ่มกั๋น แล้วก็แบ่งฐานกั๋นนะ เพราะฉะนั้น พนมมือ เดี๋ยวก่อนแบ่งฐาน เดี๋ยวคือพรก่อน มีหลายพร เดี๋ยวสรุปเสร็จมีพรหนึ่ง พนมมือพูดตามพระอาจารย์พร้อมกัน ชีวิต ชีวิต
ชีวิต
ดังๆ ดังๆ เนอะ ชีวิต
ชีวิต
ดังๆ ดังๆ เนอะ ชีวิต
ชีวิต
ดังๆ ดังๆ เนอะ ชีวิต
ชีวิต ที่ไหน
อ่ะ ตั้งใจแล้ว ชีวิตเป็นของเล่นสำหรับคนฉลาด เป็นเครื่องทรมานสำหรับคนโง่ ชีวิตเป็นของเล่นสำหรับคนฉลาด เป็นเครื่องทรมานสำหรับคนโง่ สาธุ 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 สรุปได้หล่อก่อน หล่อมาก อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวท่านอาจารย์นาวินแบ่งกลุ่มครับ ความสำเร็จจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างลุ่มลึก เยือกเย็น แล้วก็ประสบความสำเร็จในระยะยาว ยาวขนาดเนอะ เพราะฉะนั้นพวกเราลองคิดดูว่าประโยชน์จากสมาธิเนี่ยมีอะไรบ้าง เอาคนประสบความสำเร็จสองคนเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยว 8 นาที มุกน้องเก้า ช่วยให้การตัดสินใจรอบคอบขึ้น ช่วยให้เราใจเย็นขึ้น เออ ไปเลย
บอกแล้วเนี่ย รักษา
จะบอกคือคนที่อุดตึงที่สุดในชีวิตนะ คือคนขี้โขด ขี้โขด ขี้เกียจ ขี้มิ่ง ขี้อิจฉา ขี้ริษยา ขี้ค้าน ทุกอย่าง สมาธิตั๋วเดียวอะ ช่วยได้เป๋น 10 อย่างหมด ด้านสุขภาพ คนไหนมีสมาธิเนี่ย คนนั้นจะอายุยืน สมาธิจะช่วยให้จิตสงบ ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดจาก
มีเวลาจำกัดนะครับ ไม่ เลทให้ประมาณบ่าย 2 5 นาทีเนาะ ทุกกลุ่มต้องเสร็จนะ ไม่เกินบ่าย 2 5 นาที ทุกกลุ่มต้องพร้อมเพื่อที่จะออกมา present หน้าห้องนะ ให้หัวข้อเรามีเวลาจำกัดเนาะ ศีลคืออะไร สติคืออะไร สมาธิคืออะไร ปัญญาคืออะไรนะ ให้เราเขียนเป็น mind map ก็ได้ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วให้ออกมา present นะ หน้าชั้นนะ ออกมา present หน้าชั้น
จริงๆ อะ ตี้วัดแม่อาจารย์ปฏิบัติธรรมสายสุขภาพ ปฏิบัติธรรมฉันมื้อเดียวแล้วก็เลี้ยงอาหารคลีน เรารอพร้อมก่อนโยม ตอนนี้บูรณะศาลาอยู่ เฮาเป็นคนชอบสุขภาพ เพราะว่าแต่ก่อนตุ้ยมาก หนักประมาณ 140 โล ตอนนี้ลดมาหน่อยแล้วแม่ เหลือ 125 โลแม่ น่าจะกำลังขึ้นอยู่ อาจารย์แบบ
กลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้างครับ ยกมือหน่อย กลุ่มที่ 2 เสร็จแล้ว กลุ่มที่ 3
เอาง่ายๆ อย่างเราเนี่ย
กลุ่มที่ 3 ยังไม่เสร็จเนาะ กลุ่มที่ 4
กลุ่ม 4 เลย
กลุ่มที่ 4 ยังเนาะ นะ เหลือเวลาประมาณ 5 นาที
ต่อให้รวยก็รวยไม่นาน ต่อให้ชีวิตรุ่งโรจน์แค่ไหนอะ มันจะสั้นมาก เพราะว่าไม่มีวิธีรักษาทรัพย์ บ่มีวิธีรักษาสำเร็จและรักษาปัญญาของเขา หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ถึงสอนว่า ถ้ามีสมาธิเนี่ยจะรวยข้ามภพข้ามชาติ เกิดแถมชาติจะมีแบบแบงก์กั้นเลยอะ ATM อะ แบงก์กั้นเลย ถอนมาเท่าใดก็ได้ อันนี้คือคนที่รักษาทรัพย์โดยใช้สมาธิ สมองความคิดจะรอบคอบขึ้น จะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ แต่ตอนนี้พวกเราเนี่ยอารมณ์ล้วนๆ ลักษณะพร้อมปะทะ คนสมัยบ่าเดี่ยวแล้วพอในคอมเมนต์เนี่ย เวลามีข่าว โอ้ ดุเดือดเกรี้ยวกราด เขาไม่ได้ซื้อตัวนี้ แม่น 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 เปิ้นบีบมาแล้ว เปิ้นหาอู้ถึงบ่าย 3 เหลือบ่าย 2 น้อยนึ่ง อุตส่าห์ขับรถจากเวียงมาที่เกต สมัครใหม่เนี่ย ว่าบอกเพื่อไปคือไปฟรีเลยก็ได้ ก็คือถ้ามาอธิบายอันเนี้ยได้อะ ลูกเขาจะเป็นคนที่จะคิดใหม่ ว่ากระบวนความคิดจะคิดใหม่หมดเลย สำคัญมาก สติกับสมาธิ ช่วยให้จิตใจง้องแง้ง ใจง้องแง้ง เนี่ยถ้าเธอเขาโตมากหน่อยนะจะหูข้อนี้ดีละช่วยผ่อนคลายความเครียดมันจะเครียดมาได้เหรอลูกพอมีอายุขึ้นมานะเครียดชิบหายลูก มันเยอะมากปัญหาก็มาแต่ละวันเนี่ย มันจะเครียดมาได้ลูกโต โอเคกลุ่ม3เรียบร้อย เอาไข่พรีเซนต์ก็ว่าไปเด้อ